เอศักดาคม บริษัทระดับเทพ ห้าหนึ่งเก้าขอบคุณครับสปอนเซอร์เนี่ยใครสนับสนุนเรานะเราก็จัดให้เต็มที่เลยเพราะของเขาดีจริงๆอย่างเจ้านี้เลยครับ
ขอบคุณค่ะสปอนเซอร์ ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ ใคร
เอศักดาคมเขาเป็นศูนย์รวมพระเครื่องและมีการประมูลนะฮะบอกเลยว่าของแท้แน่นอนที่เอามาประมูลกัน
ใช่และที่สำคัญนะคะคุณจะได้ในสิ่งที่นอกจากของแท้แล้วหายากด้วย
อ่าฮะ อ่ะ ยินดีคืนเงินนะ
เออ
ถ้าไม่ใช่ของแท้เนี่ยและอีกอย่างหนึ่งครับใครอยากเรียนรู้เรื่องการส่องพระ
ค่ะ
เขามีช่องใน YouTube ชื่อช่องว่าส่องอย่างเซียนไปตามได้เลยนะฮะในเพจเอศักดาคม
ต้องไป หลายหลายคนนะคะน่าจะรู้จักท่านนี้เลยค่ะ
ใครครับ
อาจารย์นิติกิจกฤติศรีวรนันท์
อ่า
ซึ่งท่านเป็นคนที่คิดค้นศาสตร์ตัวเลขแล้วก็เรื่องของเบอร์โทรศัพท์พี่เจ
อ่าคือจริงๆศาสตร์ตัวเลขมันมีมานานแล้วแต่อาจารย์นิติกิจเนี่ยเอามาเกี่ยวพันกับเรื่องเบอร์โทรศัพท์
ใช่ ใช่ค่ะ
และพอคิดค้นไปคิดค้นมาอ้าวมันตรง
เลขลงท้ายโทรศัพท์หนูละกันเจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
อ่า อ่าอ่ะ อย่างเงี้ยอาจารย์นิติกิจก็จะบอกเลยว่าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าจะเป็นคนแบบไหน
เออ
แล้วมันน่าประทับใจครับ
ค่ะ
โคตรตรงสมมุติว่าเอ่อเนชยาอยากอยู่หน้าจอทีวีเขาก็จะเลือกเบอร์ที่ทำให้เราเนี่ยอยู่หน้าจอแล้วมีเสน่ห์
ค่ะ ค่ะ อ่า
มีพลังที่ออกไปแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหเขาจะเก่งขึ้น
เออ ค่ะ
หรือเขาจะพูดเก่งหรือไม่เก่งขึ้น
อืม
เบอร์โทรศัพท์ก็เกี่ยวข้องนะที่ผมพูดกันอยู่เนี่ยคุณสามารถไปเรียนรู้ได้นะ
ค่ะ อ๋อที่ไหนคะ
เพราะเขามีหนังสือขายแล้วก็มีเรื่องของอันนี้ครับผมใช้ประจำเลย
ค่ะ อะไรคะ
สวดมนต์สอนเจ้ากรรมนายเวร
อ่าบทนี้หนูก็ใช้
อาจารย์ฝากมาบอกด้วยนะครับว่าใครที่สั่งหนังสือเนี่ยก็สามารถสั่งได้ทางช่องทาง
ค่ะ
ไลน์ at Decoder Shop และจะมีของแถมพิเศษให้ด้วยนะครับแฟนๆรายการ
ค่ะ
The Sixth Sense คนเห็นผีครับผม
หูและขอขอบคุณนะคะอ้าปากค้างสตูดิโอค่ะ
โอ้โหช่วงนี้นะฮะปีใหม่เนาะ
ใช่
มันเป็นเรื่องของต้องทำอะไรใหม่ๆแล้ว
แล้วที่สำคัญเปลี่ยนยุคแล้วด้วย
อ่า ถูกต้อง
เราต้องอัปเกรดตัวเองค่ะ
อ่าอย่างใครที่ทำ วิดีโอ Presentation เมื่อสิบปีที่แล้วคุณต้องเปลี่ยนใหม่แล้วนะ
ค่ะ ต้องเปลี่ยนใหม่แล้ว
เออเพราะเดี๋ยวนี้ยุคมันเปลี่ยนครับคุณไม่ว่าคุณจะทำแนวตั้งแนวนอนแนวทะแยงแนวอะไรเราทำไม่ได้หมด
อืม ใช่ โหเดี๋ยวทาแยงด้วยเออ
เออจริงๆจริงๆหรือแม้แต่การไลฟ์สดซึ่งหลายๆคนเนี่ยมองดูไม่จำเป็นนะแต่การไลฟ์สดที่มีประสิทธิภาพ
เฮ้ย ค่ะ ค่ะ
คุณภาพของกล้องคุณภาพของสัญญาณ
ค่ะ อ่า
อ้าปากค้างสตูดิโอทำได้หมดโทรมาเลยจ้ะกรุง และสำหรับใครที่ชมอยู่ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและกดติดตามพวกเรา The Sixth Sense คนเห็นผีในทุกๆช่องทางทั้งใน YouTube Facebook Fanpage และ TikTok เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆจากพวกเราครับกดเลยจ้า พอดีต้องรีบขึ้นมา
ค่ะ
กล้องแบตหมดพอดีก็เลยใช้ต้องเอาทีมกล้องใหญ่ขึ้นมาเมื่อกี้คุยอะไรกันอยู่
ใช่ คุยกันว่ามีเด็กสามคนตอนแรกนึกว่าสองแต่พอเปิดประตูห้องน้ำมามีเด็กจูงมือกันอยู่สามคน
อืม มีเด็ก ครับ
แล้วก็เป็นเด็กผู้หญิงหนึ่งผู้ชายสอง
อ่า ถูกไหม
ถูกกับที่ฝัน
ถูกกับที่ฝัน แต่ครั้นี้มันมีรูปที่คุณบอกว่าคุณถ่ายรูปติดเด็กสามคน
ตะวันแดง
หน้าบึ้งหนึ่งหน้ายิ้มสองใช่ไหม
หน้าหนูช้าหมดแล้วพี่
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ใช่ไหมที่ถ่ายติดอ่ะหนูเห็นเป็นลองเป็นลางๆขึ้นมาอยู่ข้างหลังเขาฝั่งเนี้ย
<laughs> ใช่ก็ ใช่
อืม
แล้วก็หน้าบึ้งอ่ะชัดหน้าบึ้งชัดในรูปในรูปอ่ะบึ้ง
อืม อืมอืม
อืม
ชัด
แล้วยิ้มอ่ะอยู่หน้าบึ้งเหมือนอยู่ตรงกลางแล้วยิ้มอ่ะอยู่ข้างๆสองคน
เคยปฏิเสธเขาตอนที่เขามาขอเกิด
อืม
ปฏิเสธเขา เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้ไปทับกับโนรัน
อืม
อืม
เออแล้วพอเรามารู้ว่าแบบเขายังอยู่อ่ะเหมือนเขาไม่ไปไหนแล้วเขารอ
อืม ครับ
เออก็เลยแบบรู้สึกผิด
อืม ไม่ต้องรู้สึกผิดมันเป็นเรื่องที่
รู้สึกผิด
วาระวาระใครวาระมัน
อือฮึ
แต่ว่าแบบอาอยากมีลูกนะ
<laughs>
<laughs> อาอยากมีลูกนะหนูก็คือคิดว่าจะมีแค่โนรัน
อืม
อืมถ้าอยากอยู่ก็นี่นะ <laughs> นี่นะ
เธอไปอยู่ทางนู้นนะ
เอาไปทางนู้นนะทางนี้
อยากมีลูกเหรอครับ
ใช่ค่ะอยากมีลูก
อยากมีลูกแล้วสามคนนี้คือใครอ่ะ
หนูตกวาระเกิดหมายถึงว่าตกเลือดอะค่ะเกิดจากการแท้ง
อืม อืม
แล้ว อยู่ที่นี่
ทำไมถึงอยู่ที่นี่
หนูไม่รู้ว่าหนูไม่รู้ว่าทำไมหนูถึงอยู่ที่นี่แต่หนูปฏิเสธเอ้ยแต่หนูขอเขาแล้วเขาปฏิเสธหนูก็คือน่าจะเป็นคุณเฟิร์นแต่คนที่มาเป็นเด็กผู้ชายใช่ไหม คนที่มาเข้าฝันเป็นเด็กผู้ชาย
ใช่ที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 ่ขอเด็กผู้ชาย
อืม
อืม
แต่เรา
เพราะเนี่ยเด็กผู้ชายพูดว่าเขาเขาบอกแล้วนะแต่เนี่ยปฏิเสธเขาอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
อืม
คือการลักษณะแบบนี้ผมไม่รู้นะ บ้านมันก็ต้องมีการก่อสร้างเนาะ
ใช่
บางทีคนงานหรืออะไรต่างๆนานาที่มาทำบ้านหรือมาสร้างบ้าน ก็อาจจะ
อาจจะมี
มีแล้วก็อาจจะมาหลุดอยู่แถวนี้หรือ
ใช่เพราะหนูรู้สึก
บริเวณนี้
เพราะหนูรู้สึกว่า
อืม
มันเป็นการหลุดที่สภาพแวดล้อมด้านข้างที่น้องเขาให้เห็นอะมันยังเป็นดินดินอยู่เลยอะ
รูปภาพที่คุณถ่ายแล้วมีเด็กอยู่สามคนน่ะบริเวณไหน
ในห้อง
ห้องนี้ของเรา
ใช่แต่เข้าไปเมื่อกี้ไม่เจอเด็กหนูบอกว่าเด็กอยู่ในห้องน้ำแต่ในห้องนั้นนะมีผู้หญิงที่บอกว่าชุดขาวผมยาว
อืม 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 เขามาทำอะไรนะ
เขาต้องเขาพูดแค่ว่าปล่อยเขาไปให้ช่วยเขาด้วยให้ปล่อยเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมฮึจะ
ซึ่งไม่รู้คืออะไร
คราวนี้ดวงวิญญาณเด็กสามคนเนี่ยคือเขาต้องการมาขอเกิดด้วย
ค่ะ ใช่ คือแต่ละคนไม่ได้วัตถุประสงค์เดียวกันนะคะอย่างน้องผู้หญิงไม่ได้จะมาเกิดน้องผู้หญิงเขา
อ่า อืม
happy enjoy กับการอยู่แบบนี้ น้องผู้ชายอีกคนนึงเขาก็เฉยๆเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
ครับ
แต่น้องผู้ชายอีกคนนึงเนี่ยเขาดันรู้สึกว่าเขาอยากมาอยู่กับคนนี้
อืม อืม
เขารักคนนี้จังเลย เขาอยากเกิดกับคนนี้
อืมฮึอย่างเงี้ยอย่างอาจารย์โอสมมติเราเจอดวงวิญญาณลักษณะแบบเนี้ยมีครั้งขอเกิดไม่ได้ขอเกิด เราช่วยเขายังไงได้บ้าง
มันต้องมอง <coughs> มุมต่างนะพี่เจ
อืม
ในเรื่องของการจะเกิดงั้นการที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์ได้นะไม่ใช่เรื่องของง่ายๆเราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรยังไงตามหลักความเชื่อนะเขาจะเกิดได้มันมีฟ้าที่ลิขิตเขาแล้ว
อ่า
ว่าถึงเวลานะคุณจะไปเกิดกับใคร
ครับ
บุญวาสนาและช่วงเวลานี้คุณจะไปหาคนไหนเขาจะไม่มีสิทธิ์เลือก
อืม อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดเราสื่อสารได้มันเป็นความต้องการของเขา
อืมส่วนวิญญาณผู้หญิงกับเด็กผู้หญิงกับเด็กอ่ะหนูว่าใช้วิธีการเดียวกันได้ก็คือทำบุญบ้าน
อืม ผู้หญิงอืม อือฮึ
หรือทำบุญสวดเมตตาใหญ่ให้เขาเป็นประจำส่งให้บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าของผู้หญิงเนี่ยตอนที่เราคุยสื่อสารถึงเขาเนี่ยเครื่องน่ะมันแดงแบบเกือบแตะร้อยอะพี่เจเก้าสิบกว่า
อือฮึ ครับ อืม เหรอ เหรอ
หนูไม่เคยเห็นเครื่องมันพีคไปขนาดนั้นเลยนะ
เออๆเออ
แล้วก็พอเราบอกว่าพอคุณเฟิร์นกับคุณก้อยบอกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวทำบุญบ้านให้เครื่องมันปุ๊บเป็นเขียวแล้วติดติดติดแบบเย็นใจเย็นมากมันรับรู้แล้วพอพี่นุ้ยถามว่าเอาอะไรอย่างงี้ถ้าเกิดไม่ทำให้เป็นยังไงหรืออะไรสักอย่างที่พี่นุ้ยถามอ่ะ
ๆ ๆ อืม เหมือนรับรู้ อืม อา
เขาปี๊ดขึ้นมาอีกรอบนึงใช่ก็เลยรู้สึกว่าเขาเขาแค่อยากได้บุญน่ะเขาแค่อยากสบายคือในโลกวิญญาณน่ะเขาทำบุญเองไม่ได้ใช่ไหมแล้วเขาก็รู้สึกว่าถ้าเขาสื่อสารกับใครได้มันก็ดี
เขาก็กลับแดงขึ้นมาอีก อืม อืม ครับ อืม ห้องเฟิร์นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะ เปิดแค่นั้นพอ โอเค เฟิร์นกลับถอยออกมา เขาอยู่ไหม
เขาอยู่ค่ะเขายืนอยู่ตรงเตียง
เขาเป็นคนทำให้เกิดปัญหาเรื่องทะเลาะกับแฟนก่อนไหม
ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวนะ
เขาบอกว่าหนูไม่รู้เรื่องค่ะพี่หนูไม่เกี่ยวข้องเลยหนูแค่เข้ามาอยู่อาศัยแล้วหนูอยู่อย่างสงบเสงี่ยมเจียมตัวมาก
อืม อ่าฮะ เขารู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณก้อยไหม
ๆที่ว่าผู้ชายคนนั้นมาลวนลามใช่ไหม
ถูกต้อง
ไม่รู้ไม่เห็นเลยค่ะแต่เขารู้ว่ามีผู้ชายอยู่หลังบ้านมีผู้ชายอยู่มีผู้ชายอยู่ในบ้าน
อ่า
แต่ว่าที่สื่อเมื่อกี้พี่เจมีพ่อของคุณก้อยอะ
อืม
อยู่ด้วยตอนแรกที่หนูเห็นหน้าบ้านอะ
อ่าฮะ
นั่นอะคือคุณพ่อ
นั่นแปลว่าผู้ชายที่เห็นตอนแรกกับผู้ชายที่เห็นข้างหลัง
คนละคนกันใช่ค่ะ
คนละคนนะ ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณก้อย
ไม่ได้มีค่ะแต่เขาแต่เขาเป็นพลังงานที่ไม่ได้ดีมากเขาก็เลยไม่รู้จะจัดการมันยังไงเหมือนคนพลังงานติดลบอ่ะเป็นไบโพล่าเป็นอารมณ์ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยู่กับคนรอบข้างแล้วมันก็
ไม่มีปัญหาอะไรกับคุณเฟิร์น อ่าฮะ อืม อ่าฮะ
toxic ใส่คนรอบข้างไงเขาก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะจัดการมันยังไงแต่เขาไม่ได้มีส่วนที่ทำให้เราเกิดกระแสลบยกเว้นในบางวันที่เราทะเลาะกับแฟนเก่าแล้วมันมีการหมางเมินหรือมันมีการมาคุที่มันปะทะในเรื่องของความความมาคุใส่กันอะ
อ่า อืม อืม
เออซึ่งอันนั้นอะมันมาจากออร่าตัวเขาแต่เขาไม่ได้ตั้งใจหรือเจตนานะเขาก็แค่เขาก็แค่อยู่อะอือหือคือผู้ชายคนนั้นอะเขาตอนแรกเขายืนอยู่ตรงนู้นแล้วสักพักเขาขยับมายืนอยู่ตรงนี้
อืม อือฮึ
ตอนนี้หนูขนลุก
ตอนนี้ยืนอยู่ไหน
เขาเหมือนแวบไปแวบมาแวบไปแวบมาพยายามแบบแกล้งอะ
คือคุณกำลังจะบอกว่าเขาอยู่บริเวณหัวเตียง
ตอนเนี้ยพ่อหลบไปนู่นแล้วแต่ผู้ชายคนนั้นตอนแรกก็ยืนอยู่ตรงนู้นใช่ไหมฝั่งนู้นแล้วตอนนี้เขาแวบมาอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็แวบมาอยู่ตรงนี้
อืม ใครพ่อ
ไม่ใช่ผู้ชายคนที่ถอดเสื้อ
ผู้ชายคนนั้น อ่า
น่าจะคนเดียวกับที่พี่เจเห็นเพราะเพราะว่าเขาถอดเสื้อจริงๆ
อ่าฮะ อ่า
แต่ว่าข้างล่างอ่ะเหมือนใส่กางเกงห้าส่วนแต่หนูไม่แน่ใจว่าเป็นกางเกงขากล้วยหรือกางเกงอะไรแต่พ่อเนี่ยเขาเหมือนพยายามนำเรามาห้องนี้
อืม ครับ อืม
จากตอนแรกที่อยู่ห้องพระ
อือฮึ
เขาพยายามที่จะนำเรามาห้องนี้
อืม เขาเป็นใคร
ผู้ชายคนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
เขาผมอยากโศกอ่ะพี่เจเขาตาปนโปนอ่ะ
อืม อืม
โอ้ขนลุกแล้วก็ยืนหัวเราะขอบตาล่างมันแดงๆอ่ะ
อือฮึ อือฮึ อืม
แล้วก็ยืนหัวเราะอยู่
อืม อยู่ไหน
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างพี่โอ
อ่ะ โอเค
ไม่กลัวพี่โอด้วยนะ
อ่า
อ่าดีเดี๋ยวได้จับกิน
อ่า
ไม่กลัวพี่โอด้วยนะ
อ่ะ
<laughs>
ไม่กลัวเลยนะ เอาสิอ่ะ
ตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
อยู่ไหน อยู่นี่ สามารถบอกให้เขาสัมผัสให้รู้สึกได้ไหม
โอเคเปล่า
โอเค โอเคค่ะ
อ่าถ้าคุณอยู่ที่นี่จริงคุณลองทำให้คุณก้อยรู้สึกถึงการมีอยู่ของคุณได้ไหมคะรู้สึกถึงแขนข้างซ้ายไหม
ยังค่ะยัง รู้สึกเหมือนข้างหลังขยับ
เหมือนที่หนูเห็นนะเขาพยายามแบบสัมผัสบริเวณหน้าอกหรือบริเวณไหล่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
พยายามให้รู้สึกว่าแบบเหมือนเหมือนพยายามกอดพยายามหอมอะ
อืม อย่าง อย่างนี้ถ้าสมมติ
เหมือนรักอะ
การมองเนี้ย มันเป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวรหรือสิ่งที่เขาตามกันมานานแล้วหรือเปล่า
หนูไม่ได้รู้สึกถึงของพี่เจหนูรู้สึกถึงการ
เราตัดเรื่องของนะ
ใช่หนูรู้สึกถึงเกี่ยวกันมามากกว่า
เกี่ยวกันมาคือ
เกี่ยวกันมาคืออาจจะเคยเป็นคนรักกันมาแล้วพลัดพรากมีสัญญากันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีสัญญากันมา อ่าฮะ
แต่ว่าตัวของผู้ชายคนเนี้ยเขาดันเขาดันไม่อยู่ในศีล
อ่า
เท่าไหร่เขานั่งคุกเข่าหาคุณก้อยแล้วเอามือวางตรงหัวเข่าคุณก้อยอะค่ะ
อือฮึ
ไม่รู้รู้สึกไหม
<chuckles> ขนลุก <chuckles>
เอาเหรอ
ใช่ ขนลุกตรงขา
อืม
อือฮึ
แล้วเขาเหมือนร้องไห้แล้วเขาสะอึกสะอื้นแล้วเขามองหน้าคุณก้อยประมาณว่าประมาณที่เขาสื่อแต่เขาไม่ได้พูดออกมาเป็นนั่นนะพี่เจเหมือนเขาสื่อในจิตว่า
ครับ ครับ
พี่ขอโทษที่วันนั้นพี่ไปถึงไม่ทัน
ไปถึงอะไร ไปถึงอะไรไม่ทัน
ไปไปไม่ทันหนูหนูว่าน่าจะเกี่ยวกับอดีตมากกว่าไม่น่าจะเป็นปัจจุบันชาติเท่าไหร่อ่ะ
อาๆ ๆ ๆ
เพราะว่าลักษณะการแต่งกายของเขาอะไรเงี้ยมันดูย้อนกลับไปหลายปีใช่
ดูโบราณหน่อย อืมอือฮึ
แล้วก็ตัวเขาเองเขาเหมือนเขาขอโทษคือเขาดูเป็น feel ชาวบ้านชาวบ้านอะแต่ตัวเขาอะเหมือนที่เขาไปไม่ได้คือพอเขาเสียชีวิต
แปลว่าเขาอยู่มานานแล้วนี่
ใช่ค่ะ
นานแล้ว
คิดว่าเขาอยู่มานานแล้วแต่เขาเพิ่งมาเจอ
แต่ตอนนี้เขาเพิ่งเกี่ยวมาเจอเรา
ใช่
คือหมายถึงว่าเขาอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ
น่าจะอาจจะ
หรือว่าตามมาจากที่อื่น
ไม่แน่ใจอันเนี้ย
หนูคิดว่าไปเจอมาจากที่อื่น
อืม
ไม่แน่ใจ
เพราะว่า เขาอยู่นานอะ
ถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่นี่มาสามปีใช่ไหมคะ
ก็ใช่ค่ะ เกือบสามปีได้
อ้าวแล้วก่อนหน้านี้อยู่ไหน
อยู่แฟลตค่ะ อยู่แถวรามอินทรา
อยู่แฟลตแล้ว แล้วที่แฟลตน่ะเคยมีเหตุการณ์อะไรบ้างไหม
ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีมีมีที่เนี่ยแหละที่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ก่อนมีเหตุการณ์ที่โดนลวนลามอะค่ะเราไปก่อนย้อนกลับไปสักเดือนสองเดือนก็ได้นะจำได้เปล่าไม่รู้เราเคยไปเที่ยวอยุธยาหรือแม่น้ำหรือคุ้งน้ำอะไรที่เป็นแหล่งน้ำหรือเป็นน้ำไหม พอเขาให้เห็นภาพที่มันเป็นเหมือนทุ่งนาแล้วมีน้ำ
แต่ว่าช่วงช่วง
มี
ไม่ช่วงนั้นยังไม่มีค่ะแต่ช่วงเนี่ยคบกับแฟนคนเนี้ยส่วนมากจะพากันไปตกปลา
นั้นไม่ออก
พากันไปตกปลา
ใช่แฟนที่คบปัจจุบันเนี่ย
อ่าฮะ
ส่วนมากจะพากันไปตกปลามันก็จะเจอบ่อน้ำเยอะ
จะเจอลักษณะแบบนั้นเยอะ
ใช่ใช่
ตอนนี้คบกับเอก็ไม่ค่อยไปเที่ยวไหนเนาะ
ใช่ไม่ค่อยไป
ไม่ค่อยไปไหนเลย
นอกจากทะเล
อือฮึ
แล้วก็จะมีแบบไปบ้านเขาก็จะมีทุ่งนาอะไรอยู่
บ้านใคร
บ้านเขาอยู่ที่ไหนคะ
บ้านบ้านอุตรดิตถ์อะค่ะ
บ้านใคร
บ้านแฟนเก่าอะค่ะ
ทุ่งนาโล่งๆเลยใช่ไหมไม่มีเขาไม่มีอะไรเลย
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะไม่มี
เป็นโล่งๆเลยแล้ว ใกล้ๆกับทุ่งนามันมีบ่อน้ำแหล่งน้ำแอ่งน้ำแม่น้ำอะไรไหมคะ
อืมไม่แน่ใจว่าหลังบ้านมันมีบ่อน้ำหรือเปล่าเพราะว่าไม่ค่อยได้เดินไปตรงนั้น
อืม
ไปมากี่ปีแล้วครับ
โอ้ไป <laughs> ไปไปบ่อยอยู่อะค่ะ
นานมาก
ไปบ่อย
ตอนช่วงที่คบกันไปทุกปี
อืม
หนูเห็นเป็นทุ่งนาเขียวๆเลยพี่เจ
อืม
สุดลูกหูลูกตาเลย
ครับ
แล้วก็ไม่มีเขาไม่มีอะไรเลยเป็นโล่งๆเลย
อืม อืม
แล้วก็เป็นคันนาแล้วถัดจากคันนาเป็นเหมือนหนูยืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วอันเนี้ยเป็นคันนาแล้วตรงเนี้ยเหมือนเป็นน้ำ
อืม อือฮึ
ไหลเอื่อยๆเป็นแค่ตะตุ่มหรืออะไรสักอย่างอะแล้วถัดไปอะเหมือนเป็นบ้านคน
อืม
แต่หนูไม่เห็นแล้วว่าข้างหลังมันคืออะไรบ้างแต่รู้ว่าข้างหลังอะอาจจะมีบ่อน้ำ
อืม
หรืออาจจะมีแหล่งน้ำอะไรบางอย่างที่มันเชื่อมและลิงก์เพื่อเอาน้ำมาใช้ในนารู้สึกถึงผู้ชายคนนี้ว่ามาจากที่นั่นพอไม่ได้มาถึงปุ๊บแล้วเขากระทำเราเลยค่ะเขามาแล้วเขารอจังหวะรอโอกาสรอช่วงเราอะกับแฟนอะดวงตกจริงๆวาวาสนาด้อยจากกันจริงๆเขาถึงเข้ามาแทรก
อือฮึ
แล้วเขาไม่พอใจที่เห็นเราไปคบกับแฟนเก่า จริงๆกับแฟนใหม่เขาก็ไม่ได้ไม่ได้พอใจนะแต่เขาสู้บารมีแฟนเก่าเอ้ยแฟนใหม่เราไม่ได้เพราะแฟนใหม่เราอ่ะมีครูบาอาจารย์สักไหม
ไม่สักค่ะ
แต่มีครูบาอาจารย์
เขามีสมภาอยู่แล้วเขาก็ค่อนข้างจะธรรมะธัมโมอยู่
อืมมี เออมีครูบาอาจารย์คือเป็นคนที่มีมีวิชาอยู่กับตัวหรือมีครูบาอาจารย์อยู่กับตัว
เวลาแฟนไม่อยู่เนี่ยสิ่งที่เรากลัวที่สุดคือกลัวไอ้ตัวเนี้ยมา
มา
อืม
แต่ตอนนี้แฟนก็จะบอกให้สวดมนต์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
พอสวดมนต์ก็จะไม่มาแต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่สวดปุ๊บก็จะมาแล้ว
ใช่ ใช่
ก็จะมีปัญหาแล้ว
ค่ะ
สิ่งทั้งหมดทั้งมวลผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นคนคนหนึ่งที่ เกี่ยวติดกันมานั่นคือมีเรื่องวิบากกรรมเรื่องของ
ค่ะ ร่วมกันมา
ร่วมที่เคยอาจจะเคยเป็นแฟนหรือเป็นคนรักกันมาก่อน
ใช่
ถูกไหม
มันพลัดพรากกันมาพี่มันมันพลัดพรากจากกันมา
และพอเขามาเจอ อ่าฮะ อืมแล้วผมถามหน่อยถ้าสมมุติผมถามนะ การที่คุณเนี่ย ให้เป็นแฟนเก่าเขาเลยแต่คุณมาทำแบบเนี้ย
อืม อืม
มันสมควรเหรอ
มันไม่สมควรไงพี่เจ
เอออันนี้ผมพูดกับดวงวิญญาณดวงวิญญาณเขาว่ายังไง
เขายืนจ้องหน้าพี่เจอยู่
เออเอาเนี่ยผมถามเนี่ยให้จ้องเลยก็ได้มันสมควรที่จะไปทำเขาแบบนั้นเหรอ
อืม
เออคุณมีมีสิทธิ์อะไรกับ ร่างในชีวิตปัจจุบันของเขา
เพราะว่าเขารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้จะต้องยังรักเขาอยู่สิ
อืม
อืมก็บอกเขาไปเลยไม่รักแล้ว อืมก็บอกไป
<laughs>
ไม่เอาจริงๆเอาเอาแบบเมตตากันนะคุณลองคุณลองคุยกับเขาก็ได้ถ้าสมมุติว่าถ้าเขาจะรักคุณ
อืม
ชาตินี้เราคงไม่ใช่
อ่า
เราคงต้องไปไปว่ากันเมื่อไหร่ที่เรามีบุญสัมพันธ์หรือมีกรรมสัมพันธ์กัน
อืม
เราค่อยเจอกัน
อ่า
คุณคุณลองสื่อกับเขาแบบไม่ต้องพูดออกเสียงหรือจะออกเสียงก็ได้ ผมอยากรู้ว่าเขาจะทำยังไง
ถ้าพี่ รักหนูจริงๆแต่จริงๆแล้วชาตินี้มันไม่เราไม่ใช่คู่กันนะคะ หนู ขอให้พี่ ไปทางของพี่ดีกว่า
เขา hurt มากเลยค่ะแล้วเขาก็เหมือนลงไปนอนดิ้นอยู่กับพื้น ร้องแบบทุรนทุรายแบบร้องไห้เหมือนคนแบบรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่เจ
ทำไมเขาถึงมีสิทธิ์ที่จะมาเกาะกันแบบนี้แปลว่าต้องมีกรรมหนึ่ง
สัญญาสัญญา
สัญญา
เขาอาจจะเคยมีพันธสัญญาทางวาจากันไว้
อืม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 
ว่าหรืออาจจะเคยไปสาบานกันสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยใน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 แบบไลฟ์สไตล์คนสมัยก่อนนะนะหนูก็ไม่รู้
อืม ครับ
มันเป็นคำผูกผูกมัดของคำสัญญาหรือสาบานพี่เจ
เหรอ
ว่าเราจะรักกันเราจะไม่ทิ้งกันไม่ว่ายังไงเราจะหากันให้เจอแล้วเราจะรักกันทุกชาติไปเลยประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่ง หนูอยากบอกว่าทุกชาติไปไม่มีจริงอะ
อ่า
แต่ดวงวิญญาณเนี่ยเขายึดติดกับคำว่าทุกชาติไปแล้วเขาเขาหาคนคนนี้เจอแล้วแล้วเขารู้สึกว่าคนนี้ต้องรักเขาสิ
ดันไปเจอ เออ
ทำไมล่ะมันต้องต้องเหมือนเดิมสิอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบ
อืมอืม
กระทำการอันที่ไม่ควรลงไป
อืมนั่นแปลว่าจิตสุดท้ายของดวงวิญญาณลักษณะนี้เนี่ยคือ
ค่ะ
ยึดติดกับ
คนรักและคำมั่นสัญญาซึ่งหนูมองว่าเขาอาจจะกำลังกลับมาหาคนรักเขาก็ได้
อืม
มันก็เลยเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวสุดท้ายในในในจิตสุดท้ายของเขา
อือฮึ
ว่าเขาจะต้องกลับไปหาคนคนนี้เขาจะต้องตามหาคนคนนี้เขาจะต้องแบบหาคนคนนี้ให้เจอ
แบบเนี้ยมันอาจจะแก้ปัญหาไม่ได้ยากหรอกพี่เจ
ครับ
ก็อาจจะทำบุญบ้านไปทำสังฆทาน
อืม
แล้วเราก็บอกในสังฆทานนี่แหละบอกว่า สิ่งที่เราเจอพบชาตินี้เลยต่างๆนานาเนี่ยมันทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว
ครับ
มันอาจจะถึงเวลาที่เขาอาจจะต้องไปเปลี่ยนภพภูมิ
อืม
อืม
ไปเกิดใหม่
ค่ะ
อืม
ไปเปลี่ยนสถานะใหม่
อืม
อืม
อ่าพอนี้พอมาเจอกันแล้วมันก็ต้องปรับความความคิดกันใหม่แล้ว
ครับ
จูน mindset
จาก จูนใหม่
จูน mindset ผีใหม่
อืมอืม
อ่าเพราะฉะนั้นเขาได้เจอมันก็เป็นโอกาสสมมตินะ
ค่ะ
ถ้าเขาได้เจอมันถือว่าเขาประสบความสำเร็จ
ครับ
ใช่
เจอแล้วพูดคุยก็ถือว่าประสบความสำเร็จอีกอย่างหนึ่ง
อืม
อืม
เคลียร์ ว่าความต้องการการตัด
ค่ะ
การตัดขาดของชาติภพนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่าง
ผมไม่รู้ว่าคุณอยากทำหรือเปล่านะ คุณควรจะขอขมาเขาก่อนเพราะว่าสิ่งที่คุณสัญญาร่วมกันมาเนี่ยคุณอาจจะผิดสัญญาเขาอยู่ก็ได้
อาจจะผูกพันกันมาแล้วณวันเนี้ยเราอะไม่ได้รู้สึกว่าเราผิดแต่ตัวเขาอะเขาจำได้
ถูกต้อง อือฮึ อืม อืม
คนจำได้ไม่ได้ผิดนะคะแต่มันแค่จำได้
แล้วที่คุณสวดมนต์แล้วคุณไม่เจอเนี่ย เขาก็เริ่มเห็นแสงสว่างกับบทสวดมนต์ที่คุณสวดอยู่เขาได้ฟังเขาได้ยินเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้อาจารย์โอสมมุติว่าถ้าเราจะ
อืม ค่ะ
คุยที่จะขอขมาเขาแล้วก็ส่งส่วนหนึ่งไปให้เขาได้ไหม
ก็ ก็วันนี้ก็เคลียร์ได้น้องส้มก็นำก็ได้
น่า
ขอขอ ขอเข้ามาไป
โอเค
ก็เคลียร์ไกลเกลี่ยไปก่อน
<laughs> ได้
เคลียร์ไกลเกลี่ยไปวัด
คือมันมันมันไม่ได้ถึงขอขมาหรอกก็คือกูขอโทษละกันนะเออ
อ่า
เออ
ไปวัดทำบุญ
ฉันขอโทษ เราขอโทษละกัน
พรุ่งนี้ไปทำสังฆทานให้
เออ
ใช่
ส่งให้เขา
ถูกไหม แล้วก็บอกเขาอีกทีหนึ่งให้เขาตามไปนั่นแหละบอกเขาอีกทีแล้วก็
อืม
ขอส่งแค่นี้นะไปพร้อมกับสังฆทาน
อืม อืม
เท่านั้น
เขาโอเคใช่ไหมคะเขาไม่ดิ้น
เขาโอเค
<laughs> เขา
เออ
เขาโอเคอยู่แล้ว
ไม่ดิ้น <laughs>
เขาเขา
เขาไม่ดิ้น
อ่า
เขา เขายิ้มให้พี่โอค่ะหนู
อืม
นี่ไง
ว่าในยะเขาเขาเขาพอใจกับสิ่งที่พี่โอพูด
อ๋อ
ไม่ต้อง
ใช่
โอเค
ตัดใจด้วยนะ
ครับ
อย่าไปอย่าอย่าไปยึดอย่าไปยึดติด
เราก็ต้องตัดใจนะ ใช่เพราะว่าเวลาที่เราฝันถึงเขาหรือว่าสัมผัสจากเขาอะไรเงี้ยสัญญาเก่ามันจะเกิดบางทีเราจะมี
อืม
เออ
ความรู้สึกบางอย่างที่แบบ
อืม
เอ๊ะจะมาอีกไหมวะจะมาอีกไหมวะแต่ไม่ได้คิดถึงนะแต่มันเป็นความระแวง
พอเรารับรู้แล้วไง
ครับ
แต่ไอ้ความระแวงเนี้ยแหละมันคืออีกหนึ่งสัญญารูปแบบหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตัดความระแวงนี้ออก
อืม
บอกเขาไป
ไปตัดความคิดนี้ออกไป
และคราวนี้แหละคุณจะมีลูกสมใจ
ใช
เอ่อ นะเรานึกในใจก็ได้ คนที่มาทำไม่ดีหรือความสัมพันธ์อะไรกับเรานะ ให้เขาเรียกเขามา มาอยู่ตรงเนี้ย เชิญพูดกับเขาดีๆ
เขายืนอยู่ตรงหน้าพี่โอแล้วค่ะตอนนี้ อยากบอกอะไรเขาก็บอกได้เลยค่ะ
โอ้ยนะ
โปรยนะครับ
แล้วก็อยู่นะอ่ะเก็บมาเลยพี่เจ อ่าอยู่ อย่าไปยึดติดกับเขานะต้องตัดขาด
อืม
แล้วก็ให้ดวงวิญญาณเขาเนี่ยไปสู่ภพภูมิ
ค่ะ รู้สึกถึงอะไรที่มือไหมคะ
ใช้ใจอ่ะใช้ใจนะ
อืม มือมันเย็นนะ
อืมเขามาจับมือเราแล้วเขา
เย็น บอกเขาคุยเข้าไป
ขอขมาค่ะเขาขอขมาเราที่เขาเคยทำพลั้งพลาดกับเราไปที่เคยทำไม่ดีกับเราแล้วก็ทำให้เรากลัว
อืม
ทำให้เราเกิดความรู้สึก อึดอัดในใจแล้วก็ความรู้สึกไม่สบาย ทั้งกายและใจเลยเขาขอโทษ เขาไม่ได้มีเจตนาที่จะ ลวนลามหรือทำให้เรา
เป็นไงอีกตอนนี้ความรู้สึก
ไม่สบายใจ
รู้สึกถึงเขายัง
มือเย็น มือ
มือเย็น
แน่น
เขาขอโทษเขาขอโทษ
แน่นๆอ่าก็คือ
เขาพยายามกอดเราอยู่นะตอนนี้นะ
เรามีความสัมผัสหมายถึงว่าเรามีบางอย่างอยู่กับเราด้วยไหม เราคิดว่าอย่างนั้นไหมตอนนี้
ๆจะปวดหัวนิดนะ
ปวดหัว
เขากอด
สัพพัง
สัพพัง
อปาราทัง
อัปปะราทัง
ขมาทะ
หมาทะ
เมพันเต
เม ภันเต
อุกาสะ
อุกาสะ
ทวารัตตะเยนะ
ทวารัตเตนะ
กะตัง
กะตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปะราทัง
อะปะราทัง
คมะถะ
คัมมะทะ
เมพันเต
เม ภันเต
อุกาสะ
อุกาสะ
คมามิพันเต
นามิ ภันเต
หากข้าพเจ้า
หากข้าพเจ้า
จงใจ
จงใจ
หรือประมาทพลาดพลั้ง
ประมาทพลาดพลั้ง
ล่วงเกินบิดามารดา
ล่วงเกินบิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
พระพุทธพระธรรม
พระพุทธพระธรรม
พระอรหันตุพระองค์
พระพุทธอรหันต์ทุกพระองค์
พระอริยสงฆ์เจ้า
พระอริยสงฆ์เจ้า
ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์
รวมถึงผู้มีพระคุณ
รวมถึงผู้มีพระคุณ
และท่านเจ้ากรรมนายเวร
และเจ้ากรรมนายเวร
จะด้วยกาย
จะด้วยกาย
วาจาใจ
วาจาใจ
ขอได้โปรด
ขอได้โปรด
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
แก่ข้าพเจ้าด้วย
แก่ข้าพเจ้าด้วย
หากข้าพเจ้า
หากข้าพเจ้า
มีเจ้าของในตัวติดตามมา
มีเจ้าของตามติดตัวมา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออนุญาตมีคู่
ขออนุญาตมีคู่
มีครอบครัว
มีครอบครัว
ได้เหมือนคนปกติทั่วไป
ได้เหมือนคนปกติทั่วไป
ขอถอนคำอธิษฐาน
ขอถอนคำอธิษฐาน
คำสาบาน
คำสาบาน
ที่จะติดตามคู่
ที่จะติดตามคู่
ในอดีตขอ
ในอดีตของ
ให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระ
ให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระ
บุญที่เราเคยทำมาทุกอย่างเลยค่อยๆใจเย็นใจเย็น
เป็นไงบ้างเอาความรู้สึกจริงๆจังๆ
ก็ตอนตอนตอนที่สวดเอ่อ อธิษฐานไอ
ที่พี่เจนำ
นะครับ
ใช่ค่ะ ก็รู้สึกมันร้อนร้อนวูบวูบ
อือฮึ
แต่พอเสร็จแล้วก็รู้สึกเย็น
อ่า
อืม
เย็นไปเลยอะ
สร้างความมั่นใจให้ตัวเราได้อีกนิดหนึ่งคราวนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ต้องไปคิดถึงมัน อย่างที่แฟนบอกสวดมนต์วันเนี้ยเขาเริ่มเห็นแสงสว่างแต่เขาก็ไป
อืม
เขาไปแล้วครึ่งตัวอีกครึ่งตัวอยู่ที่เราถ้าเราเรียกกลับมาเขาก็โยกกลับมานะเพราะนั้นหยุดคิดถึงเรื่องพวกนี้ไม่มีอะไรทำเราได้ ถ้าเรามีสติ
เดี๋ยวนี้ไปแปะหน้าบ้านเนาะ
เออ
คืนนี้เดี๋ยวเสร็จก็แปะเลย
อืม
ได้
อ่า
ในภาษาเขียนว่า
เดี๋ยวปี ปีเดียว
ไม่ให้เข้า
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเป็นยันเป็นยัน
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าโดนน้ำนะ
เออ
อ่าค่ะ
อืมเนี่ยแปะ
ครับ
การสิ่งไม่ดี
อ่าคราวนี้ในส่วนของเฟิร์นน้องเฟิร์นบอกว่าจริงๆความกังวลของเฟิร์นเนี่ยคือกังวลว่าเราชอบไปแช่งผีเยอะไปด่าผีไว้เยอะ
การเสมอ
อืม
เขาจะมีปัญหาอะไรไหมตรงนี้
ใช่ เพราะเมื่อกี้ตอนที่อยู่ข้างบนขาก็ชา เพราะว่ามันรู้สึกว่าแบบ
อ๋อ
เออ เราก็พูดไม่ดีกับเขาไง
อืมอืมอืม
อืม
ก็นิดหน่อยค่ะได้รับผลกระทบนิดหน่อยเรื่องของอารมณ์คนรอบข้างหรือเรื่องการทะเลาะปากเสียงกับคนรอบข้างง่าย แค่นั้นแต่ถามว่าผีจะอะไรไหมคือใจเขาอะไม่ได้มีอะไรตั้งแต่แรกไงพี่น้องเฟิร์นอะเขาไม่ได้เป็นคนใจร้ายหรือเป็นคนใจอาฆาตอะไรเงี้ย
อืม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  ครับ อืม
มันปากมันไปแต่ใจมันไม่ได้ไปมันก็ถือว่ามันไม่ได้เจตนาขนาดนั้น
อืม อืม
บางทีอาจจะปากโพล่งไปเองอะไรเงี้ยค่ะ
อืมเอาจริงๆนะเฟิร์นนะพี่จะบอกงี้นะวันเนี้ยที่เฟิร์นเนี่ยส่งเรื่องมาและเฟิร์นนึกถึงอาตัวเองเนี่ย
อืม
นี่เฟิร์นได้ บุญไปเต็มๆแล้วนะ
ใช่
นี่คือการช่วยเหลือ
ค่ะ
ห่วงไงห่วง
นึกออกไหมเออ
เพราะว่าแบบอาก็อยู่แค่กับ อยู่กับแฟนแค่สองคน
อืม
มันมีอะไรมันก็ ญาติพี่น้องอะไรอยู่ไกลเหมือนกัน <chuckles> พอสมควร
ครับ อือฮึ
ก็เป็นห่วงเขา
อืมคุณเป็นคนดีมากคุณเฟิร์นอันนี้ผมพูดจริงๆนะคุณเป็นคนดีมากนะจิตใจคุณดีเอางี้แล้วกัน
ใช่
ในวันนี้นะผมเชื่อว่าคนที่แต่ปากไม่ดี เออเอาผมเชื่อนะในวันนี้คนที่จะเจอคนที่รักคุณอาเขาขนาดเนี้ย
อืม
แม้กระทั่งคุณอาไม่เคยดูรายการเลย
ใช่
แฟนคุณอาก็ไม่เคยดูรายการแต่กูห่วงอากูอ่ะ
ใช่ เออ
เออเห็นไหมส่งเรื่องจนทีมงานมาขนาดนี้ตรงนี้มีอะไรสงสัยไหม
ค่ะ
เออน้อง สามหน่อ
จำหน่อ
สำหรับก็
จะจะจะอยู่นี่ใช่ไหม
อือฮึ
ก็ทำบุญบ้านส่งให้เขาหรือไม่ก็สวด
ครับ
โอเคแต่ว่าถ้า
เมตตาสวดกรณีเมตตาสูตรให้เขา
เขาก็ไปของเขา
นี่ไงเหลือธูปอยู่
ใช่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเสร็จจุดธูปขอเข้ามาก็บอกเด็กๆไปทำบุญแค่นั้นแหละแล้วก็มาปักไว้ตรง
อืม ครับ
เพราะว่า
นี้เลย
ห่วง
อืมไปด้วยกันเลย
ห่วงเขา
อ่านั่นแหละไปไปด้วยกันเลย
อืมห่วงเขา
ห่วงเขาแต่เขาไม่ได้ร้ายก็ห่วงอย่างนั้นแหละเพราะว่ามันก็นานแล้วอะพี่เขาคงอยู่
ยังไม่ห่วงอีกเหรอ
อืมอืมอืม
นานแล้วอะ
จิตใจดีถึงปากไม่ค่อยจะดีแต่จิตใจดี
เออ <laughs> โอเคอ่ะอาจารย์โอฝากหน่อยจ้ะ
<chuckles>
อ่าก็เรื่องราวของวันนี้เนาะ
อืม
มันอาจจะเป็นเรื่องราวเรื่อง เหลือเชื่อไปนิดหนึ่ง
ครับ
อ่าเรื่องของอดีตเรื่องความสัมพันธ์
อืม
แต่ก็อยากบอกให้คนยึดปัจจุบันไว้เป็นที่สำคัญไว้ที่สุด
อืม
ทำดีแค่วันวันนี้ พรุ่งนี้จริงๆวันทุกวันเราต้องทำดีอยู่แล้วแต่เอาปัจจุบันให้ดีที่สุดแล้วกันอย่าไปยึดติดกับอดีต
ครับ อือฮึ
คือส้มอยากให้คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ลองมองย้อนกลับมาว่าแล้วเรามีพันธสัญญาอะไรไหมเรามีอะไรที่เคยรับปากใครไว้แล้วยังไม่ได้ทำหรือเปล่าหรือว่าเราทำไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะใช้ชีวิตให้มันไม่ติดค้างอะค่ะเราก็อยู่กับสติแล้วก็อยู่กับปัจจุบันว่าเราอะรับมือกับสถานการณ์หรือเราอะสามารถทำตามที่เราอะรับปากคนอื่นเขาอะได้ไหมถ้ามันไม่ได้อย่าไปพูดอย่าไปรับปากตั้งแต่แรกให้มันติดกรรมไม่อย่างนั้นมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะผูกพันกันเหมือนดวงวิญญาณวันนี้ที่เขายังคงยึดติดหรือยึดมั่นถือมั่นอยู่ดังนั้นไม่แน่นะถ้าเกิดคุณยึดติดมากๆหรือเป็นคนที่รับปากใครไปส่งเดชไปเรื่อยๆโดยที่มันติดค้างกรรมกันเนี้ยคุณอาจจะมาเป็นหนึ่งดวงวิญญาณที่ต้องให้เราช่วยในอนาคตก็ได้นะ
ครับ
ดังนั้นอย่าเอาให้ตัวเองมาอยู่ในจุดนี้นะคะ
อืมทุกอย่าง
อือฮึ
ค่ะ
ไม่ใช่เหตุบังเอิญ
ครับผมอ่ะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยครับผม
ใช่
ขอขอบคุณฮัลโหลโซล่า
เอศักดาคมบริษัทระดับเทพห้าหนึ่งเก้าและอ้าปากค้างสตูดิโอค่ะ
และขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีเพื่อเป็นวิทยาทานดีๆต่อไปอย่าลืมนะฮะเราไม่ได้ตามหาผีที่น่ากลัวที่สุดแต่เราตามหาจิตใจมนุษย์ที่น่ากลัวที่สุดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ